อย่าสูบเยอะจนเกินไปครับผมเอาพอประมาณ
เฮ้ยพวกเธอรู้เยอะเกินไปแล้วอะ
ไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไป
พวกเธอรู้เยอะมากอะเธออยู่อู่ไหนมาก่อนจ๊ะ
ฮัทอยู่ไหน
อูอะไรเดีย
เออนะ
อูเดอะสตาร์ไง
ถ้าเธออยู่อู่ไหนสักอู่ฉันต้องการให้เธอยกเครื่องเช็คนมหนูแล้วก็เช็คหม้อน้ำให้ฉันด้วย
ครับผม
ไหวไหม
ได้ครับเพื่อพี่ครับได้ครับ
ดู หน้าตาแบบ กูให้กูทำจริงเหรอเนี่ย
ผมงงว่าฮัทเช็คนมหนูอะไร
รู้แล้ว นี่ไงเด็กสมัยนี้เติบโตไม่ทันหรอกนมหนูอะ
ส่วนไหนของรถเลย
นมหนูเนี่ยนมหนูเนี่ย
ช่วยหน่อย
โอ้ย เด็กพวกนี้นี่ต้องให้ชี้ช่องขนาดนี้เลยทีเดียวดีไม่กดหน้ามันลงมา
แม่คุณย่าผมอยู่
เอาย่า ที่บอกอายุ70หรอเท่าไหร่
จะ80แล้วพี่
80ย่าใช้ Shell FuelSave เหรอคะ เราถึงได้ประหยัดอายุเราขนาดนี้เนี่ย
ใช่แล้วครับ
โอ้ย่าอายุ80ขาย่า สวยมากนะคะขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะไม่พูดหนูก็อดตายค่ะป้าคะ อ๋อโอเคไม่ตายดูตลอดหลานตัวเองไม่ได้ดูเลยนะคะ
ดูด้วยกันครับ
ติดตามหนูตลอดเลยขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวเราโทรคุยกันเลยนะคะย่าคะ นี่ฉันอยากให้ย่าขึ้นมาเล่นเกมมากเลยถ้าทางจะชนะด้วยเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ เดี๋ยวไปลงทะเบียนกันครับ
ถูกต้องถูกต้องเอางี้คุณสองคนขึ้นมาแล้วดิฉันต้องให้คุณเล่นเกมเมื่อสักครู่เนี่ยมีเด็กมัธยมเลยนะ
ครับผม
คนหนึ่งชื่อแคนนะ
ครับผม
ชนะไปแล้วด้วย
ชื่อแคนด้วยครับชื่อแคนด้วย
ผิวสีไหนครับ
ผิว
ครับ
เฮ้ย หาเรื่องสองคนหรือเปล่าหาเรื่องสองคนหรือเปล่า
ยังไง ที่ยืนอยู่เนี่ยดูสิยืนดำขาวดำมีใครอยากข้ามทางม้าลายไหม แหมช่างยืนกันจริงๆเลยอ่ะวันนี้เนี่ยคุณจะต้องแข่งเกมกัน
ครับผม
เกมในวันนี้ไม่ยากที่หลายๆคนได้ลงทะเบียนกันแล้วนะคะเล่นสนุกกับShell FuelSave เนี่ยวันนี้เราจะมีเกมที่อยู่ในแคมเปญ Target 1 Million ค่ะร่วมกันสร้างนะชื่อเสียงของเมืองไทยลงทะเบียนกันทั้งโลกเนี่ยเขาต้องการ1 ล้านคน แต่มี 16 ประเทศทั่วโลกที่ร่วมแคมเปญนี้อยู่ประเทศไหนลงทะเบียนเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จะขึ้นธงก็จะขึ้นอันดับ1 2 3 4ตอนนี้วันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราต้องลงทะเบียนกันเยอะๆแล้วก็มาร่วมประหยัดน้ำมันกันแล้วก็มาร่วมเล่นเกมกัน
ใช่แล้วครับ
คุณสองคนพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับ
มีอะไรเดิมพันไหมคุณสองคน
เดิมพันนะ
มีอะไรจะพูดซึ่งกันและกันไหม
ไม่อย่างที่บอกแหละครับว่าอย่างที่ตอนซ้อมเราก็ยอมไปแล้วรอบจริงเราก็จัดเต็มเลย
แพ้
อ๋อเดี๋ยวรู้กัน
มีไหม
อ๋อ
ใครแพ้ขอใครแพ้เป็นหมาอย่างนี้เอาไปละ กล้าไปละ
ได้
ใครแพ้วันนี้ยกค่าตัวให้อีกข้างหนึ่ง
อ๋อ
กล้าไปละ
โอเค
ไม่มีใครพูดเลยวะเฮ้ย
ครับ
ทุกคนมีความมั่นใจใน ตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะคะ เอาล่ะ เด็กๆ ขอ iPad สักนิดหนึ่งมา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 
มาเลยครับ
ใช่
นี่
ต้องบอกว่ารถที่เราใช้ในการแข่งขันในเกมเนี่ยเหมือนกับว่าเราใช้น้ำมันประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานด้วย
ถูกก็คือ Shell FuelSave นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่
เอาล่ะสองคนนี้เนี่ยก่อนจะเล่นเนี่ยนะคะ เขาจะต้องเถอะมาด้านนี้นิดนึงด้านนี้นิดนึงโอเค มาอีกด้านนึง แววแพ้มาแต่ไกลแล้ว ดูมันเล่นสิ อ่ะลงทะเบียนกันก่อนนิดนึงวิธีการลงทะเบียนนะคะนี่คุณก็ดูเลย คลิกลงทะเบียนนะคะเขาก็จะมีอย่างนี้เพื่อลงทะเบียนปุ๊บกดไป กดไปเสร็จปั๊บคุณก็จะเห็นว่าลงทะเบียน นี่ต้องดูไกลๆเขาก็จะให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขียนอีเมลของเราเข้าไป อีเมลนี่สำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่จะเริ่มเล่นเกมเขาก็จะส่งลิงก์มาผ่านอีเมลของคุณ แล้วเวลาคุณจะเล่นเกมในเกมต่อไปเพราะทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 6 เกมด้วยกัน วันนี้ออก 1 เกมแล้ว อีก 5 เกมเขาก็จะทยอยส่งทางอีเมลนะคะ เพราะฉะนั้นอีเมลเนี่ยสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ลงทะเบียนง่ายมาก แค่นี้เองนะคะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จปั๊บเราก็เริ่มเล่นเกมกันได้ ง่ายๆเห็นไหมอันนี้น้องแพนเค้กเขาลงทะเบียนไปแล้วตอนบ่าย เรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกประเทศประเทศไทยเสร็จปุ๊บลงทะเบียน แค่นี้เอง เราก็จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้แสดงพลังของคนไทย ร่วมกันประหยัดน้ำมันกันแล้วนะคะ เอาล่ะ สมมติว่าคุณสองคนได้ลงทะเบียนกันแล้วเรียบร้อย มาเริ่มเล่นเกมกัน คุณพร้อมไหมฮะ พร้อมเอาใครเชียร์แคนขอเสียงหน่อย